คปภ.เดินหน้าป้องคำสั่งห้ามบริษัทประกันยกเลิกกรมธรรม์เจอจ่ายจบ เมื่อวันที่ 14 มกราคม ดร.สุทธิพลทวีชัยการ เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย เดินทางเข้าฟังการไต่สวนของศาลปกครองกลาง หลังถูกบริษัทประกันยื่นฟ้องต่อศาลปกครองที่คปภ.ออกคำสั่งนายทะเบียน 38/2564 เรื่องให้ยกเลิกเงื่อนไขการใช้สิทธิบอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยโดยบริษัท ซึ่งเลขาธิการคปภ.กล่าวว่าจะต้องสู้อย่างเต็มที่เพื่อปกป้องระบบประกันและสิทธิของประชาชนกว่า 10 ล้านคน
เพราะว่าถ้าเกิดมีเรื่องของการบอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยกว่า 10 ล้านคนที่ทำประกันภัยแบบเจอจ่ายจบเนี่ยจะถูกลอยแพเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจำเป็นที่จะต้องต่อสู้นะครับอย่างเต็มที่นะครับซึ่งผมบอกกับทีมแล้วว่าการต่อสู้คดีครั้งนี้เนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเราจะแพ้หรือชนะแต่เราจำเป็นต้องต่อสู้อย่างเต็มที่ไม่งั้นพี่น้องประชาชนกว่า 10 ล้านคนและอาจจะลามไปถึงผู้เอาประกันภัยรายอื่นๆด้วยก็จะถูกลอยแพเพราะฉะนั้นอันนี้จำเป็นต้องต่อสู้อย่างสุดความสามารถแล้วลองถามกลับไปว่าถ้ามีบริษัทรับความเสี่ยงและเมื่อความเสี่ยงเปลี่ยนไปแต่ละบริษัทก็สามารถที่จะบอกเลิกกรมธรรม์ประกันภัยได้เนี่ยผมขอถามว่าสื่อมวลชนเองประชาชนเองเนี่ยเราจะทำประกันภัยเพื่ออะไรไม่มีประโยชน์นะครับระบบประกันภัยจะถูกทำลายความเชื่อมั่นและความน่าเชื่อถืออย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งที่เราจำเป็นต้องต่อสู้ไม่ใช่เฉพาะประโยชน์ในการที่จะคุ้มครองสิทธิของประชาชนเท่านั้นแต่เป็นการต่อสู้ไม่ให้เกิดบรรทัดฐานที่ผิดพลาดซึ่งไม่มีประเทศไหนในโลกนี้ที่อ้างเหตุความเสี่ยงเปลี่ยนไปแล้วไปรอนสิทธิ์บอกเลิกกรมธรรม์ที่มีความผูกพันกับประชาชนนะครับ